สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิ่ง ซอยแชร์ คลิปวิดีโอ เป็นแฮงใจซอยกันพี่น้อง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้ำยืนที่เป็นฐานทุนใจเดิม หรือว่าผู้ใดที่เพิ่มเติมนะคะ เข้ามาใหม่ มาทักทายกันเด้อพี่น้องคะ ใต้คลิปวิดีโอพี่น้องพิมพ์ทักทายกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทุกคลิปวิดีโอ มีคลิปใดบ่ทันได้เบิ่ง ค้นเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้ ผู้มาใหม่น่ะเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าผู้เก่าสิเบิ่งอีกก็ได้คือกัน มื้อนี้สาวน้ำยืนได้มีโอกาสไปซื้อเตาแก๊สปิกนิกนะคะ ตามที่ FC เกาหลีเพิ่นได้ฝากให้ซื้อไปให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ไปให้ทีมงานรถตู้เนาะ เพื่อได้ใช้ประโยชน์นะคะ จัดการให้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณ FC เกาหลีนะคะ ผู้ที่ทักมาค่ะ เพิ่นบอกสาวน้ำยืนว่าความสุขของเพิ่นคือการได้เห็นอีหล่ามีความสุข เพิ่นว่า เป็นคือกันบ่คะพี่น้อง เป็นคือกันเด้เนาะ เพราะว่ามื้อวานสาวน้ำยืนว่าผู้ใดเบิ่ง MV เบิ่ง MV อีหล่าถ่าย MV แล้วมีความสุขบ่ เพิ่นว่ายิ้มหัวไปคือกันบ่ จั่งซี้นะคะ ปรากฏว่าพี่น้องก็เลยบอกว่า เป็นคือกันอยู่ค่ะ เป็นคือกันอยู่สาวน้ำยืนว่าซั่น กะว่าแม่นเจ้าของเป็นอยู่ผู้เดียวนะคะ <laughs> พี่น้องเป็นอยู่นำกันหลายอยู่ตั๊วนี่ แต่ว่าซั่นเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ล่ะทักทายกันคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ ความสุขของเฮาคือการได้เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งยิ้มหัวคือมื้อวานนั่นล่ะเนาะ คือเพิ่นถ่าย MV ส่วนมื้อนี้ก็ต่อเนื่องความสุขพี่น้อง มื้อนี้เดินทางกลับมาบ้านหนองคู มาบ้านเนาะ ได้หยุดพักผ่อนมื้อหนึ่ง เพราะว่างานท้องสนามหลวงนั่นเลื่อนไป แม่นบ่คะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเห็นวันหยุดพักผ่อนของอีหล่าพี่น้องค่ะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้พักผ่อน เพิ่นสูบปลาได้มื้อนี้ อุ้ยเนาะ เป็นตาไป พ่อเอกว่าสูบแล้วก็น่าสิประมาณจัก 5 โมงแลงนี่น่าจะได้จับปลา ได้เก็บปลาน่ะนะพี่น้อง แต่ว่าสาวน้ำยืนติดภาระเนาะ ติดภารกิจ คนมีภาระเป็นจั่งซี้ล่ะนะคะ ก็เป็นตาไปตั๊วละ เป็นตาไปจับปลานำเพิ่นนะคะ <laughs> สูบปลาพี่น้อง สูบปลา ลุ้นอยู่ ถ่าอยู่ ในระหว่างถ่านี่ อีหล่าก็ต้องซ้อมเพลงเด้พี่น้อง สุขภาพก็คือบ่ค่อยสำบายปานใด มีไอเนาะ มีไอ อากาศก็เปลี่ยนเปลี่ยนพี่น้อง ช่วงนี้มีลมแฮง มีหยังนี่ล่ะ เป็นหวัดเป็นไอได้ง่ายนะคะ พี่น้องคือกันก็ต้องเบิ่งแยงดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตใจดี เฮ็ดหยังก็ดีดีตั๊วค่ะพี่น้อง คือจั่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ก็ โอ้ยเนาะ ไออยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้องค่ะ ไอหลายคนเลยนะ แม่หน่อยก็บ่ทันเซา มือกล้องสาวน้ำยืนเนี่ย ตั้งแต่พุ้นนะคะพี่น้อง ก็ยังมีไออยู่เด้ค่ะ มีไอแต่ว่าแบบบ่ได้เป็นไข้ขึ้นมาแบบมากมายคือตอนเป็นแรกๆ แต่ถามว่ายังมีไอบ่ ไอค่ะพี่น้อง ด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงนำ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นอีหล่าขนาดแบบบ่สำบาย แต่ว่าก็ต้องซ้อมเพลงนำ เพราะว่าพ่อเอกว่าจะเปลี่ยนสคริปต์ใหม่อีกแล้ว จั่งซี้เนาะ จะมีการเปลี่ยนสคริปต์ใหม่ กะจัดไป ลูกสาวเฮาคนเก่งอยู่แล้วพี่น้องคะ เก่งขยันอดทนนะคะ แบบสุดๆ เลยอีหลี นี่ละที่เฮ็ดให้ฮักหลาย คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ นางเป็นธรรมชาติ เป็นจั่งใดเป็นจั่งซั้นนะคะ บ่ได้ปรุงแต่งอิหยัง ไอก็ไอให้ฟังนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าไอมื้อวานนี่แอบมีเสียงแบบมหาเสน่ห์เด้ เสียงแหบๆ ไอนำ แต่ว่าเสียงแหบๆ มหาเสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด เสียงมีลูกคอ เพิ่นว่า ป๊าด เสียงหล่าว่าซั่น <laughs> มีลูกคอนำเด้ว่าซั่น ผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งคลิปนี้หรือจั่งใด สาวน้ำยืนหยิบเอามาฝากมาต้อนพี่น้องอยู่นะ ตอนอีหล่าแบบฮ้องเพลงเล่นๆ เป็นเพลงของเอื้อยจินตหรา พูนลาภน่ะเนาะ มีลูกคอนำ เสียงแหบๆ เป็นแหบมหาเสน่ห์ นี่ล่ะ กะบ่ว่าจะเป็นมื้อใดๆ ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อีหล่าก็ยังซ้อมเพลง อีหล่าก็ยังแบบ คือเตรียมตัว เขาเอิ้นว่าเตรียมตัว โอ๊ย <laughs> เว้าก็สิบ่ถืก เตรียมตัวให้เจ้าของพร้อมอยู่เสมอนะคะพี่น้องคะ ให้เจ้าของมีความพร้อมเนาะ เพราะว่าหลายๆ คนก็สิถาม เห็นบ่ เป็นหยังอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือฮ้องเพลงได้หลายแท้ ก็เพราะว่าอีหล่าซ้อมอยู่ตลอดไงพี่น้อง ซ้อมเพลงอยู่ตลอดนะคะ บ่สำบายก็ยังซ้อมเนี่ย ขนาดเสียงแหบไอแม่นบ่ บ่สำบายก็ยังซ้อม ซ้อมท่าซ้ำสูบปลา ซ้ำน้ำบกเนาะ <laughs> ซ้ำน้ำบกว่าซั่น ก็จะได้ไปจับปลากันอีก ก็สิได้เห็นบรรยากาศจับปลา ม่วนซื่นเฮฮานี่ละวันหยุดพี่น้อง อากาศก็ดีดีค่ะ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา แล้วข้าวแล้วนาพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ลมวอยๆ มา อากาศกำลังดีดีค่ะ เหมาะอย่างยิ่ง ก็เป็นช่วงที่สูบปลากันละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วข้าวแล้วนาก็สูบปลาสาแม่นบ่ เพราะว่าช่วงฝนตก ปลามาอยู่หนองสาสนั่นเด้ ตอนนี้น้ำข้นแล้ว <laughs> น้ำมาอยู่ในหน่วย ในสาเนาะ ก็จะเป็นช่วงที่พี่น้องแล้วข้าวแล้วนา เป็นช่วงสูบปลา อีกช่วงหนึ่งก็พุ้นละก่อนสงกรานต์จั่งซี้นะคะ แต่เขาเจ้าว่าเนี่ยสูบช่วงนี้นี่ดีเด้ เพราะว่าและเพิ่งแล้วข้าวแล้วนาใหม่ๆ นี่ก็คือ อันงัวควายน่ะบ่ทันได้ลงไปนอน บ่ทันได้ลงไปนอนในสานะคะพี่น้อง คือถ้ามันหลายเดือนไปกว่านี้ หน้าแล้งมาแม่นบ่ เพิ่นก็จะไล่งัวไล่ควายไปลงหนองสาแม่นบ่ มันจะกุย เพิ่นว่า ยามนั้นปลาสิบ่แซ่บ ว่าซั่น ปลาสิกุย เพิ่นว่านะคะ ยกเว้นว่าหนองสาใดที่บ่ได้ไล่งัวไล่ควายลงไปก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ถ้าตาม บรรยากาศนำบ้านนอกเฮาน่ะค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้าสิสูบปลาสานี่ก็คือบ่ไล่งัวไล่ควายลงไป ถ้าว่าซั่นถ้างัวควายจะเล่น จะให้งัวควายลงไปนอนแช่น้ำไปเล่นน้ำในหนองสาใดนี่ก็คือต้องสูบปลาออกก่อน สูบปลาก่อน ก็คือสูบปลา เอาน้ำใส่นาไว้ก่อนแม่นบ่ พอเก็บปลาแล้วนี่ก็เป่งน้ำเก่านั่นล่ะกลับลงมา งัวควายลงเล่นได้ ลงแช่น้ำได้ เป็นจั่งซั้นเด้ค่ะพี่น้อง ปลาที่ได้มาก็คือเนื้อปลาก็จะบ่เหม็นคาว บ่กุย เพิ่นว่านะคะ อันนี้พี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นว่าดอกเนาะ เพราะว่าสาวน้ำยืนก็มักมักบรรยากาศสูบปลาสาหลังเพิ่นแล้วข้าวแล้วนาแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศตามบ้านนอกเฮา ตามบ้านนอกเฮา ผู้อยู่ทางกว้างทางไกล ผู้ที่จากบ้านไป ก็ได้เห็นได้คิดฮอดคิดถึงตั๊วล่ะ แล้วสิ่งที่แซ่บนี่พี่น้องคะ ปลานี่ถ้าสูบแบบนี้ อย่าเอามาเฮ็ดกินอยู่บ้าน เฮ็ดกินอยู่หม่องหั้นเลย อยู่คูสาเลยเนี่ย มันจะได้บรรยากาศ มันจะแซ่บ สิเผา สิปิ้ง สิต้ม ก็คือเฮ็ดอยู่หม่องหั้น เอาสาดไปปู หรือว่าเอาใบไม้ปูกินอยู่กับหั้นนะพี่น้อง ป๊าดนะ บรรยากาศ <laughs> ได้บรรยากาศเลย มันต้องเป็นจั่งซั้นนะคะพี่น้อง นี่ละวันหยุด วันหยุด พี่น้องเว้าถึงเรื่องวันหยุดพักผ่อนของอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างคือว่าเนาะ มีผู้นั้นผู้นี้มาหา มีทำบุญ มีซ้อมเพลง มีสูบปลา สูบสระแม่นละเนาะ สูบสระ ถ้าเอาปลานี่ล่ะพี่น้องคะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินซั้นตั๊ว บัดตานี้วันหยุดเนาะ กับมื้ออื่นไปพ้อกันอยู่ที่วังหินนะคะ วังหินศรีสะเกษ ใส่เบิ่งแล้ว บ้านหยังเกาะล่ะ บ้านงานนะคะ มื้ออื่นนี่ พี่น้องก็เตรียมปูสาดเด้อค่ะเด้อ เผื่อเพิ่นผู้ใดอยู่ทางนั้นน่ะปูสาดไว้ได้หลาย พี่น้องเอ๋ย เผื่อพี่น้องผู้เพิ่นมาทีหลังเพิ่นสิจ้างย้ายสาดนะคะ <laughs> สาวน้ำยืนบ่ทันข่อยดอกว่าซั่นเนาะ เพราะว่าข่อยปูก่อนแล้ว ข่อยบ้านใกล้ เจ้าบ้านไกล เพิ่นว่า เอ้า ถ้าว่าซั่นพี่น้องปูถ่าเด้อ เดี๋ยวสิมีคนไปจ้างย้ายสาด ถ้าบ่จ้างย้ายก็สิขอนั่งนำเท่านั้นล่ะนะคะ มื้ออื่นนี่ 21 ธันวาคม บ้านโพนยางนะคะ ตำบลโพนยาง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ไปม่วนซื่นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณได้หลายพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ